เรื่องนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็สั่งการไปยังกระทรวงเอ่อสั่งการไปยังสำนักงานประกันสังคม บอกว่าให้มีการชี้แจงเรื่องนี้นะคะภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคุณตรีนุชเทียนทองนะคะ ก็บอกว่าเอ่อคือจริงๆเรื่องนี้ มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี หกหนึ่ง แล้วไอ้เรื่องของการสร้างโรงอาหารเนี่ยนะคะแล้วก็ผ่านกระบวนการอนุมัติทั้งงบประมาณแล้วก็การก่อสร้างไปเรียบร้อยแล้วก็ตนขอให้สำนักงานประกันสังคมสรุปข้อเท็จจริงทั้งหมดรายงานตรงมายังรัฐมนตรีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและรวมถึงก็มีการขอบคุณภาคประชาสังคมที่ได้นำข้อมูลเหล่านี้มาตีแผ่ด้วย นะคะโดยมองว่าเป็นโอกาสดีที่จะได้มีการตีแผ่เรื่องเหล่านี้เพราะว่าถึงเวลาแล้วที่สำนักงานประกันสังคมจะต้องมีมาตรการยกระดับความโปร่งใสนะคะแล้วก็รวมถึงในอนาคตก็ควรจะมีธรรมาภิบาลในการเปิดเผยข้อมูลการลงทุนนี่แหละที่นั้นบอกว่าไม่ใช่เฉพาะสำนักงานประกันสังคมในเรื่องนี้อย่างเดียวทุกๆหน่วยงานของภาครัฐด้วยนะคะ ถึงเวลาแล้วที่ท่านต้องยกระดับธรรมาภิบาลของท่านรวมถึงยกระดับในการเปิดเผยข้อมูลทุกอย่างอย่างโปร่งใสและตรวจสอบได้